โอ้ ผมไม่น่าไปเข้ากลุ่มจัดโต๊ะคอมใน Facebook เลยอะสุดท้ายก็ โดนมาจนได้นะครับ LG 34 นิ้วนะฮะ Ultra Wide Screen นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้คือผมอยากจะได้จอ สอง จออยู่แล้วทำงานกับตัว MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ ไป search มาเขาบอกว่า MacBook Air เอ็ม วัน ตอนนี้มันต่อ สอง จอไม่ได้นะฮะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นนะเรา อยากจะมีตัว Ultra Wide Screen เนี่ยเพื่อที่เราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเวลาถ้าทำงานสาย พวกตัดต่อหรือพวกกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย เวลามันมีจอที่มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย workflow ในการทำงานบางทีมันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยสลับจอไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ก็เลยมาจบที่ตัวนี้นะเป็น LG 34 นิ้วนะฮะ ซึ่งสเปคตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ มีค่า sRGB เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆกับราคานะฮะที่อยู่ราวๆ เก้าพัน กว่าบาทนะถึงหมื่นนิดๆนะครับ มันเท่าที่ search ดูแต่ละร้านมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ไปลองดูนะฮะ พอร์ตที่ให้มานะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง พอร์ตนะครับ Display Port ให้อีก หนึ่ง พอร์ต แล้วก็จะมีช่องใส่หูฟังนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นต่อ สาย ดี ซี เข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อการทำงานนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรื่องของสีก่อนแล้วกัน
อันนี้เทียบสีกับรูปเดียวกันนะครับกับ สอง จอนะ อันนี้ LG ยังไม่ได้ calibrate นะครับ สำหรับผมนะก็จะมองว่า MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยจอมันจะมีความสดของสีมากกว่านะครับ contrast จะเยอะกว่าพอสมควรนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องความเพี้ยนของสีเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองดูรูปอื่นนะ ลองดูพวกรูปสีเขียวบ้างเดี๋ยวก็ตัว LG เนี่ยผมว่ามันจะ สีจะซีดกว่านะครับ แล้วก็ contrast จะน้อยกว่านะ แล้วก็ตัว LG นะฮะก็จะมีความอมส้ม มากกว่า ตัว MacBook Air เอ็ม วัน นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูพวกรูปที่ออกเอ่อโทนอุ่นๆเนี่ยโทนร้อนเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะครับว่าทางตัว LG เนี่ยจะให้ความอุ่น ของสีที่มากกว่านะเดี๋ยวต้องลองดูว่าหลังจาก calibrate แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรื่องการทำงานเนาะอย่างที่บอกว่าผมอะงานหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะทำงานเรื่องการแต่งภาพนะตัดต่อวิดีโอนะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมที่จะใช้ผมจะใช้ตอนนี้ก็ DaVinci Resolve นะครับ แล้วก็
Lightroom Classic นะ Premiere Pro After Effects นะแล้วก็มีเล่นเว็บดูหนัง Netflix YouTube อะไรเงี้ยทั่วไปนะครับ ในเรื่องการตัดต่อเนี่ยพอเรามีจอที่มันกว้างขึ้นยาวขึ้นเนี่ยนะครับไอ้ตรงไทม์ไลน์เนี่ย มันก็จะยาวขึ้นใช่ไหมเวลาเราเรียง footage หรือการตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็พอ space มันเยอะเนี่ยบางทีถ้าอย่างเป็นโปรแกรม DaVinci เนี่ยเราต่อ node เราเพิ่ม node อะไรเงี้ยเข้าไปเยอะแยะนะครับมันก็จัดเรียงได้ง่าย มีพื้นที่ให้เราได้ใช้งานค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนอีกโปรแกรมนะครับที่ใช้บ่อยก็คือ Lightroom นะครับซึ่งปกติผมใช้ สอง จออยู่แล้วนะครับก็ผมก็จะเอาจอตัว MacBook เนี่ย เป็นจอที่เอาไว้เลือกรูป แล้วก็จอที่จะแต่งภาพเนี่ยเป็น Develop Mode เนี่ยมันก็อยู่จอด้านบนนะครับเรื่องการใช้งานเนี่ยเวลามันมีจอที่มันกว้างขึ้นอ่ะสำหรับผมนะถ้าเป็น Lightroom นะผมรู้สึกว่ามันอาจจะยังแบบลำบากนิดนึงอ่ะตรงที่ว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมืออ่ะมันอยู่ขวาสุดเลยไงแล้วส่วนรูปเราอยู่ตรงกลางแล้วบางทีเราเลื่อนเมาส์ไกลนิดนึงอาจจะต้องบีบจอเข้ามาให้มันแบบเออทำงานสะดวกขึ้นนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือพอมันจอมันกว้างจอมันใหญ่มันก็ดูรูปแบบเต็มตาดีนะฮะหรือบางทีเราเปรียบเทียบแบบ before after อย่างเงี้ยเราเอารูปมา compare กันในแต่ละรูปอ่ะมันก็รู้สึกดูอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบแบบเออเหมือนทำงานสองจออ่ะอีกจอนึงอาจจะไว้เปิดเปิดเว็บหรืออีกจอนึงแบบทำงานเนี่ยฮะพอมันเป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนใช้สองจอเนาะอีกจอนึงเราก็ย้ายไปซ้ายนะครับอีกโปรแกรมนึงแล้วก็ย้ายมาขวานะแล้วก็ถ้าใครต่อกับโน้ตบุ๊กเนี่ยไอจอโน้ตบุ๊กข้างล่างคุณก็เอาไปแบบดูไฟล์หรือเอาไปทำงานเอกสารอะไรก็ได้นะครับส่วนเรื่อง Entertainment นะฮะ ก็ถ้าเป็น Netflix เนี่ยถ้ามันเป็นอัตราส่วนที่มันเป็นแบบเอ่อ ultra wide screen อยู่แล้วเนี่ยที่มันเป็น wide screen ที่มันเป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะฮะมันก็จะไม่เห็นขอบด้านข้างนะครับ หรือ YouTube ก็ตามนะฮะถ้ามันเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า มาอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือขอบข้างๆแต่ถ้าคลิปไหนที่มันเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า มันก็จะขยายให้เต็มหน้าจอเลยนะครับ ก็สรุปเลยนะครับก็สำหรับตัวนี้ LG สามสิบสี่ นิ้วนะครับผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงเลยนะครับกับจอขนาดนี้นะฮะแล้วก็สเปคประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็น sRGB เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้ผมยังไม่ได้ calibrate นะเดี๋ยวพอ calibrate แล้วเดี๋ยวผมมาลองให้ดูอีกทีก็ได้ว่าสีมันดีขึ้นมันตรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ